บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว คราวนี้เสี่ยวซานรออยู่ที่ภูเขาคริสตัลสำหรับความท้าทาย ผู้ท้าชิงแค่ถามอย่างไม่เป็นทางการ นี่ควรเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของดวงดาว แต่จนถึงตอนนี้กลับกลายเป็นความท้าทายโดยสิ้นเชิง การแสดงส่วนตัวของราชาต้นไม้น้ำเงินทอง แต่ถึงกระนั้นกอบลินที่ไม่พอใจหลายคนมองดูเสี่ยวซานในแง่ดีและดาวดวงนี้ผู้แข็งแกร่งได้รับการเคารพในตัวเอง ร่างที่กลั้นหายใจอย่างสมบูรณ์ก้าวเข้าไปในพื้นที่คริสตัลภายใต้สายตาที่จับจ้องของทุกคน ตระกูลหลิวลี่หลิงฮวนราชาทองคำสีฟ้ามีสิ่งประดิษฐ์มากมาย คุณอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างสิ่งประดิษฐ์จากฉันไหม หลิงฮวนยิ้มให้เสี่ยวซานจนถึงตอนนี้การแสดงของเสี่ยวซานก็พร่างพรายเกินไป บ้างก็ว่าหลิงหวนสามารถท้าทายเสี่ยวซานจากแง่มุมอื่นนอกเหนือจากความแข็งแกร่งของเขาเอง คุณต้องรู้ว่ากอบอลินที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ที่นี่ล้วนแต่เป็นขุมพลังสูงสุดในตระกูล กล่าวได้ว่าพวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดบนดาวดวงนี้ ยกเว้นจักรพรรดิแต่ถึงกระนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครชนะในมือของเสี่ยวซานพวกเขาจะมั่นใจได้อย่างไร สร้างสิ่งประดิษฐ์หรือ แต่มีวัสดุไม่เพียงพอที่นี่ เสี่ยวซานขมวดคิ้วและตอบอันที่จริงมีความคิดที่กล้าหาญเกิดขึ้นในใจของเขา วัสดุง่ายต่อการจัดการ หลิงฮวนกล่าวด้วยรอยยิ้มจากนั้นโบกมือไปยังตำแหน่งระหว่างทั้งสอง และโลหะหายากกว่าพันชิ้นก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าถังซาน สิ่งที่เอลหลายคนไม่รู้ก็คือเสี่ยวซานกลืนน้ำลายของเขาอย่างคลุมเครือ สิ่งนี้มีค่าควรแก่การเป็นนักปรุงอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในดาวฟ้าหลันปริมาณและคุณภาพของโลหะหายากนี้อยู่เหนือจินตนาการของเสี่ยวซาน ไขกระดูกปีศาจสีเงิน เงินแช่น้ำลึก แร่เงินสีฟ้าและหินสกายไฟเป็นโลหะที่มีค่าที่สุดในระนาบชีวิตก่อนหน้าของเขา แต่ตอนนี้หลิงฮวนนำมันมานับพันด้วยการโบกมือซึ่งทำให้เสี่ยวซานผู้ผลิตอาจารย์จะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ฉันไม่รู้ว่าพี่หลิงต้องการเปรียบเทียบอย่างไร ตอนนี้ถังซานมีต้นแบบของสิ่งประดิษฐ์ที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในใจของเขาซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่วางแผนไว้แล้วแต่ไม่ได้สร้างขึ้นมา เนื่องจากวันนี้เป็นการประกวดศิลปะการต่อสู้ของเจ้าหญิงนกยูง สิ่งประดิษฐ์ของเราจะเป็นไปตามธีมขององค์การประกวดศิลปะการต่อสู้ของเจ้าหญิงนกยูง มีข่าวลือว่าเผ่าสัตว์ประหลาดนกยูงมีสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถสื่อสารกับอวกาศและทำนายความลับของสวรรค์ได้ แต่สิ่งประดิษฐ์นี้บทบาทส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในด้านนะคะองค์การพยากรณ์ ดังนั้นการแข่งขันในครั้งนี้คือการยืมวัสดุที่อยู่ตรงหน้าเราเพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์สำหรับเผ่านกยูงที่สามารถกระตุ้นพื้นที่ได้เช่นกัน แต่มีพลังโจมตีที่ทรงพลังเพียงพอ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังโจมตีเพียงพอที่จะระดมพื้นที่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถแทนที่ขนนกสวรรค์ได้หรือไม่ เห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้เตรียมพร้อมและฉันเกรงว่าแม้จะไม่มีเสี่ยวซานอยู่ก็ตามหลิงฮวนก็ยังอยู่ในนัดนี้ ในการแข่งขันเขาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์และมอบให้กับเผ่านกยูง เพื่อแสดงแนวคิดเรื่องมิตรภาพระหว่างเผ่าลิวลี่และเผ่านกยูงแน่นอนว่าถ้าเขาสามารถชนะได้ความโปรดปรานของนายน้อยเมยอและดำรงตำแหน่งจักรพรรดินั่นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับหลิงฮวน ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็เป็นอย่างที่คุณพูด ถังซานตอบเขาไม่เคยเริ่มสร้างเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ในใจมาก่อน เหตุผลหนึ่งก็คือมันยากเกินไปที่จะหาวัสดุที่จำเป็น และตอนนี้หลิงฮวนได้ส่งมอบวัสดุให้ ประตูของเขามาเถอะอะไรที่จะไม่ยอมรับมัน ราชาจินกำลังสดชื่นในกรณีนี้เรามาเริ่มกันเลยในที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นจะเป็นของเผ่าอสูรนกยูงซึ่งถือได้ว่าเป็นของขวัญให้กับเจ้าหญิงนกยูงหลิงฮวนกล่าวด้วยรอยยิ้มในการต่อสู้ครั้งก่อนในหมู่พวกเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถแข่งขันกับเสี่ยวซานได้แต่พูดจริงๆในแง่ขององค์การกลั่นอาวุธเขาเป็นอันดับสองในหน้านี้จากนั้นมีเพียงจักรพรรดิลิวลี่สามารถอันดับแรกได้ นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงเสี่ยวซานยิ้มราชาหลานจีนเลือกวัสดุก่อนหลิงฮวนพูดกับเสี่ยวซานและทำท่าทางเชิญ เสี่ยวซานก็ไร้มารยาทเช่นกันและนำมิทริลจากทะเลลึกทั้งหมดไปโดยตรงรวมแล้วมีขนาดประมาณสองหมัดนอกเหนือจากนั้นเสี่ยวซานไม่ได้ใช้วัสดุใดๆเพิ่มเติม ตาของหลิงฮวนแข็งตัวเล็กน้อยพร้อมกับการเลือกวัสดุของเสี่ยวซาน Blue Ocean Silver หรือราชาหลานชินเลือกวัสดุนี้เพื่อเพิ่มพลังทำลายล้างของสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ให้ถึงขีดสุดหลิงฮวนถามในฐานะช่างฝีมือระดับปรมาจารย์ในรุ่นหนึ่งเขารู้ดีถึงความน่าสะพรึงกลัวของมิทริลจากทะเลลึกโลหะแห่งความสามารถมาถึงแล้วจากส่วนลึกของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อมิทริลจากทะเลลึกเปิดตัวครั้งแรกบนแผ่นดินใหญ่ก็ทำให้เกิดการแข่งขันกันระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมายเหตุผลก็คือความตายของโลหะนี้น่ากลัวเกินไปและอาจกล่าวได้ว่าเป็นโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในดาวฟ้าหลันทั้งหมด บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ค้อนเฮ่าเทียนปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่หลังจากการแย่งชิงปัญหาของมิทริลจากทะเลลึกเองก็ค่อยๆปรากฏนั่นคือมันไม่มีหน้าที่อื่นนอกจากความคมชัด ลองนึกภาพโลหะที่มีคุณลักษณะเฉพาะความคมชัดเท่านั้นที่หายากมากและยากต่อการปรับแต่ง กล่าวได้ว่าตั้งแต่นั้นมามิทริลจากทะเลลึกจะถูกซื้อกลับโดยบางเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถในการเพาะปลูกแบบครึ่งตัวที่อ่อนแอเพื่อสร้างอาวุธมีคมเพื่อจัดการกับปัญหาเล็กน้อย นี่คือสิ่งที่พี่หลิงพูดถึงใช่ไหม เสี่ยวซานตอบด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าการเลือกมิทริลจากทะเลลึกไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มพลังโจมตีของสิ่งประดิษฐ์เท่านั้น แต่ยังเพิ่มพื้นที่ของผู้ถือสิ่งประดิษฐ์ เข้าควบคุมและปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเผ่านกยูงไม่ใช่ว่าพลังโจมตีไม่เพียงพอ แต่ความสามารถในการป้องกันของตัวเองไม่แข็งแกร่ง เพียงแต่ว่าการควบคุมแอทริบิวต์อวกาศทำให้ข้อบกพร่องนี้อ่อนแอลง การสร้างสิ่งประดิษฐ์เพื่อเสริมพลังโจมตีของเผ่าอสูรนกยูงและเพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีของเผ่านกยูงอีกครั้งภายใต้การเปลี่ยนแปลงอย่างลึกลับขององค์การควบคุมพื้นที่ของตัวเอง นี่เป็นความคิดที่ดีมากแต่สิ่งที่เสี่ยวซานต้องการทำให้สำเร็จเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกอย่างยกระดับขึ้นได้อย่างลงตัว แตกต่างจากเสี่ยวซานหลิงฮวนเลือกวัสดุมากกว่า สามสิบ ชนิดจากกองวัสดุขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเขา ซึ่งบางชิ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นโลหะชนิดใด แม้แต่เสี่ยวซานก็ไม่รู้ว่าเป็นโลหะชนิดใด แต่สามารถตัดสินคุณสมบัติโดยประมาณได้เท่านั้น ลอมหายใจของแร่ หลิงฮวนพยักหน้าให้กันอีกครั้งหม้อขนาดใหญ่ที่ทำจากหินเคลือบก็ปรากฏขึ้นในมือของหลิงฮวนอีกครั้งหม้อนั้นโปร่งใสอย่างสมบูรณ์ เมื่อหม้อต้มปรากฏขึ้นเสี่ยวซานก็สัมผัสได้ถึงพื้นที่คริสตัลทั้งหมดและแม้แต่ด้านในของสารบรรพบุรุษส่วนหนึ่งของความมีชีวิตชีวาของสวรรค์และโลกทั้งหมดมาบรรจบกันที่หม้อน้ำ เมื่อเห็นการก่อตัวของคู่ต่อสู้เสี่ยวซานก็ไม่ได้ใช้งานเช่นกันพลังงานชีวิตของเขากลายเป็นหม้อสีน้ำเงินทองพูดตรงๆเขาไม่ต้องการมันมากนักเวลา เปลวไฟโปร่งใสเผาไหม้ในหม้อเคลือบและโลหะมากกว่าสิบชิ้นในมือของหลิงฮวนถูกโยนลงในหม้อเคลือบทันทีเสี่ยวซานอดไม่ได้ที่จะกระตุกเมื่อเห็นฉากนี้ ไม่น่าแปลกใจที่เขาสามารถหยิบค้อนทำลายสวรรค์ที่เมืองเคอรี่และบีคอนเวลาที่ศาลบรรพบุรุษได้วิธีการหลอมโลหะนี้ช่างยากเหลือเกิน ในชาติก่อนของเขาแม้ว่าขีดจำกัดของดาวในเวลานั้นจะถึงระดับเทพก็ตามเทคโนโลยีการหลอมโลหะต่างๆตามอัตราส่วนที่สอดคล้องกันผ่านการหล่อเพื่อให้กระบวนการระเหิดโลหะเสร็จสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีบนดาวดวงนี้สิ่งประดิษฐ์ในการกลั่นคือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่โยนโลหะทั้งหมดเข้าด้วยกันและเผามันโดยตรง เพียงชำเลืองมองเพียงครั้งเดียวเสี่ยวซานก็เห็นโลหะมากกว่าสามชนิดที่อาจขัดแย้งกับตัวมันเองและจะอ่อนตัวลงเมื่อรวมกันแล้วจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เน่าเสียแบบไหนที่พวกเขาสร้างขึ้น ร่างกายของเสี่ยวซานแข็งตัวเมื่อเห็นเสี่ยวซานเช่นนี้หลิงฮวนกอดไม่ได้ที่จะยิ้มบนใบหน้าของเขาคิดว่าอีกฝ่ายต้องตกใจกับวิธีการที่ยอดเยี่ยมของเขาในการตีโลหะต่างๆ เสี่ยวซานต้องถอนสายตาที่เสียใจและเพ่งความสนใจไปที่มิทริลใต้ทะเลลึกในมือของเขา ตามระนาบนี้มิทริลใต้ทะเลลึกไม่สามารถสื่อสารกับองค์ประกอบใดๆได้อันที่จริงมิทริลใต้ทะเลลึกไม่มีแต่แม่สีเงินจากทะเลลึกสามารถสื่อสารกับธาตุต่างๆได้และเป็นโลหะที่หายากมากซึ่งก็คือเหมาะสมที่สุดสำหรับพื้นที่ เป็นเพียงว่าคุณค่าของมารดาเงินแห่งท้องทะเลลึกนั้นเกินมูลค่าของสิ่งประดิษฐ์ทั่วไปดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วไม่มีโลหะดังกล่าวในโลหะที่หลิงฮวนหยิบออกมา แต่อย่าลืมว่าตำแหน่งเทพเจ้าของเสี่ยวซานคือเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและเป็นเทพแห่งท้องทะเลที่ควบคุมพลังแห่งเวลาและพื้นที่ ค่อยๆผสานเลือดของต้นไม้น้ำเงินทองเข้ากับมารดาสีเงินแห่งท้องทะเลลึกโดยใช้พลังชีวิตเป็นสื่อกลางในการสื่อสารเสี่ยวซานปลุกชีวิตของมารดาสีเงินแห่งท้องทะเลลึก ค้อนยักษ์สีน้ำเงินทองปรากฏขึ้นในมือของเขาล้อมรอบด้วยลวดลายลึกลับมากมายบนตัวค้อนแม้ว่าพลังงานชีวิตจะควบแน่นในขณะนี้ค้อนนี้เชื่อมต่อกับออร่าของเสี่ยวซานราวกับว่ามันมีชีวิต ค้อนยักษ์ค่อยๆหดกลายเป็นขนาดเท่าค้อนธรรมดาตาของเสี่ยวซานก็อ่อนลงอย่างมากในขณะนี้ บางทีในสายตาของคนอื่นค้อนในมือของเขาเป็นเพียงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นด้วยพลังงานชีวิตแต่มีเพียงเขารู้ร่างของค้อนนี้มีชื่อดังมากในโลกของชาติก่อนของเขา ค้อนเฮ่าเทียนค้อนกระแทกลงทันทีที่ดวงตาของเสี่ยวซานอ่อนลงร่างกายของเขาราวกับมังกรสีน้ำเงินทองที่สวยงาม ทันทีที่ค้อนตกลงมาพลังชีวิตก็พุ่งออกมาจากเงินใต้ท้องทะเลที่ปกคลุมแล้วภายใต้ดวงตาอันน่าทึ่งของหลิงฮวนปริมาณของมารดาสีเงินจากทะเลลึกลดลงหนึ่งในห้าและยังมีพลังอยู่มากสติสัมปชัญญะเล็กน้อยมาพร้อมกับมัน บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้า ฟ้าร้องหลากสีค้อนของเฮ่าเทียนตีเหล็กหมื่นมีจิตวิญญาณ มือขวาของทางซานซึ่งติดอยู่กับค้อนสีน้ำเงินทองถูกลมหายใจแห่งชีวิตที่พ่นออกมาจากมิทริลใต้ทะเลลึกทันทีในเวลานี้ทุกคนเห็นกล้ามเนื้อน่องซ้ายของราชาสีน้ำเงินทองก็ควบแน่นอย่างกระทันหัน ร่างกายราวกับดาวเคราะห์กลับหัวกลับหางโดยทั่วไปอีกครั้งหนึ่งถูกผลักดันโดยผลกระทบที่กดขี่ข่มเหงเพื่อกลับสู่ทะเลลึกมิทริล คราวนี้มีความรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากภายในโลหะของมิทริลใต้ท้องทะเลลึก บูมค้อนที่สองหลิงฮวนตกตะลึงอย่างสมบูรณ์และการหลอมโลหะภายในหม้อเคลือบก็หยุดลง อมที่เดิมผูกไว้กับผมยาวด้านหลังศีรษะของเสี่ยวซานก็คลายด้วยค้อนสองครั้งติดต่อกันผมสีฟ้าทองยาวกระจัดกระจายมีแสงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา และคนทั้งหมดเป็นเหมือนมังกรบ้าเหวี่ยงค้อนอย่างต่อเนื่องและปัดค้อนครั้งแล้วครั้งเล่าชั้นของแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวถูกซ้อนทับบังคับทำให้จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่สองคนของโลกภายนอกและกลุ่มของกอบลินยอดที่สิบเอ็ดดูโง่เขลา พวกเขาเคยเห็นวิธีการกลั่นอาวุธที่หยาบคายเช่นนี้เมื่อใดการสร้างสิ่งประดิษฐ์ไม่ควรเป็นเหมือนหลิงฮวนหลอมโลหะด้วยเปลวไฟจากนั้นสร้างต้นแบบและในที่สุดก็เพิ่มระดับด้วยพลังแห่งเลือดและแกะสลักวงกลมแกนกลางให้เพียงพอ หลังจากใช้ค้อนทุบยี่สิบครั้งหลิงฮวนก็ฟื้นคืนสติเปลวไฟที่เคลือบในหม้อเคลือบมีความรุนแรงมากขึ้น เขาพยายามอย่างดีที่สุดที่จะควบคุมจิตใจไม่ให้ได้รับอิทธิพลจากเสี่ยวซานในสายตาของเขาฝ่ายตรงข้ามอาจมีคนที่กล้าหาญบ้างไพ่แต่ตราบใดที่ถ้าเล่นปกติก็ยังชนะได้การปรับแต่งแบบ double shot ได้กลายเป็น contrast ที่แปลกมาก ด้านหนึ่งทุบโลหะอย่างบ้าคลั่งหนีพลังชีวิตขนาดใหญ่และเสียงกระทบที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ตลอดเวลาอีกด้านหนึ่งเงียบราวกับน้ำกลั่นอย่างช้าๆในขณะที่ทุกคนคิดว่าเขาบ้าไปแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เสี่ยวซานใช้ค้อนทุบผ้าคลุมที่วุ่นวายแปดสิบอันเสร็จท้องฟ้าเหนือศาลบรรพบุรุษก็ควบแน่นไปด้วยกลุ่มเมฆหลากสีสัน มือของหลิงฮวนที่ควบคุมแร่ก็หยุดลงอีกครั้งก้อนเมฆหลากสีสันนี่ไม่ใช่งานใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออัจฉริยะจากเผ่ากอบลินระดับแรกจำนวนมากประสบภัยพิบัติเท่านั้นใช่ไหม มันยากไหม ไม่ สิ่งนี้ถูกดึงดูดโดยโลหะที่อยู่ในมือของราชาทองคำสีน้ำเงิน มีคนในฝูงชนตะโกน วินาทีถัดมาเมฆสีฉูดฉาดได้พ่นสายฟ้าเจ็ดสีที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าหนึ่งร้อยเมตรออกมาและกระแทกเข้ากับโถงประเมินผล หลินซีโม่กำลังจะลงมือทันทีโดยใช้พลังของจักรพรรดิเพื่อสลายกลุ่มเมฆแห่งการปล้น ฝ่าบาทปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเสี่ยวซานไม่รู้ว่าเขาออกจากพื้นที่คริสตัลไปแล้วเมื่อไร มิทริลในมือของเขาส่องประกายและปริมาตรของมันก็เหลือเพียงหนึ่งในสามของขนาดเมื่อเลือก ถ้าเธอไม่อยากถูกทำลายก็มอบมันให้ฉันอย่างตรงไปตรงมา จิตสำนึกของเสี่ยวซานสะท้อนอยู่ในทะเลลึกด้วยประสบการณ์ชีวิตก่อนหน้านี้และการฝึกฝนของเขาที่จุดสูงสุดของลำดับที่สิบเอ็ด เสี่ยวซานให้ความลับใต้ท้องทะเลลึกด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียว เห็ดหลินจือเงินไม่ต้องพูดถึงการเสริมพลังให้กับมิทริลหลังจากค้อนแปดสิบเอ็ดตัวของค้อนเฮ่าเทียน ในขณะนี้มิทริลใต้ทะเลลึกมีจิตสำนึกอยู่แล้ว และฟ้าร้องเจ็ดสีนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการเปลี่ยนจากโลหะหายากชั้นยอดไปเป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์ เมื่อรู้สึกว่าทะเลลึกมิทริลปล่อยจิตสำนึกของเขาเสี่ยวซานได้แยกส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของเขาออกเป็นมิทริล จู่ๆก้อนหินที่มีสีทองและสีเงินสองสีก็ชนกับมิทริลในทะเลลึกในเวลาเดียวกัน บูม ลำแสงเจ็ดสีนั้นดูมหึมาสีทองและสีเงินสองสีนั้นพันกัน ในสายตาของกอบลินจำนวนมากความทุกข์ยากของฟ้าร้องเจ็ดสีที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งหยุดนิ่งอยู่ในอากาศ พลังงานที่มีสีสันถูกกีดกันและจับโดยหินทองคำและเงิน และทั้งหมดถูกส่งไปยังร่างของมิทริลใต้ทะเลลึก หากในตอนนี้ความรู้สึกของหลายเชื้อชาตินั้นไม่สามารถเข้าใจได้ ในเวลานี้สติของทุกคนก็เริ่มสั่นสะท้าน นี่คือภาพที่ควรปรากฏขึ้นเมื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์จริงๆหรือไม่ คุณต้องรู้ว่าในดาวฟ้าหลันสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังที่สุดของทุกเผ่าพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณก้าวมังกรของราชาอสูรดำหรือดาบศักดิ์สิทธิ์ของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ ล้วนเป็นผลมาจากการที่เลือดและสิ่งเหล่านี้เป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังที่สุดบนใบหน้ามันถูกทำให้อารมณ์ดีขึ้นและดีขึ้นพร้อมกับการเติบโตของจักรพรรดิมากมาย แต่ตอนนี้ราชาต้นไม้น้ำเงินทองเป็นเพียงชิ้นส่วนของมิทริลจากทะเลลึกและได้สร้างแรงผลักดันเช่นนั้นแล้ว ในตอนนี้กอบลินทั้งหมดรู้สึกว่าพวกเขาบ้าไปแล้วและในขณะเดียวกันก็มีความกระตือรือร้นในดวงตาของพวกเขาในที่สุดสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวก็จะถึงความแข็งแกร่งช่างดีเหลือเกิน เมื่อฟ้าร้องที่มีสีสันถูกถอดโดยเสี่ยวซานและเทลงในเงินที่จมอยู่ใต้ทะเลลึกโลหะเงินทั้งหมดแต่เดิมก็ค่อยๆปกคลุมความแวววาวที่มีสีสันถ่ายทอดอารมณ์ที่ตื่นเต้นอย่างมากไปยังเสี่ยวซาน